ผู้ว่าสตง.ออกมาเปิดเผยรายชื่อผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะกับกรณีสินบนโรลส์รอยซ์ทั้งหมด 3 คนค่ะโดยเป็นผู้ที่มีอักษรย่อกอไก่ 2 คนและสอเสืออีก 1 คนค่ะ นายพิสิทธิ์ นีลาวชิโรภาสนะคะผู้ว่าสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.กล่าวถึงความคืบหน้ากรณีสินบนโรลส์รอยซ์ที่จ่ายให้กับบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนว่าขณะนี้มีรายชื่อผู้ถูกกล่าวหาส่งมายังสตง.แล้ว 3 คนค่ะเป็นบุคคลที่มีอักษรย่อกอไก่ 2 คนและสอเสืออีก 1 คนโดยระบุว่าบุคคลทั้ง 3 นัดรับประทานอาหารร่วมกันณภัตตาคารแห่งหนึ่งเมื่อปีพ.ศ. 2535 และมีการเจรจากรณีสินบนดังกล่าวค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะการยืนยันตัวบุคคลจะต้องรอคำยืนยันจากสำนักงานปราบปรามการทุจริตของประเทศอังกฤษหรือ SFO และกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐค่ะ นอกจากนี้นะคะในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ค่ะทางสอตช.จะมีการนัดประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามการทุจริตของประเทศไทยถึงกรณีความคืบหน้าดังกล่าวด้วยค่ะ